สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ
ครับ ครับ
รายการกินข้าวแลงกับปู่จ๋านหนานรัตน์
อ๋อครับ
วันนี้มี challenge ครับวันนี้เนี่ยหาเมนูยังไม่ได้เราว่า
อ๋อยัง
จะไปหาวัตถุดิบที่ตลาดบ้านปางลาวครับ
ครับ อ๋อ
แต่ว่ามีงบให้พ่อ ใน300 บาทนี้
300 บาทนี่นะ
นี่ 300 บาทนับดูก่อน 100 บาทนะครับ
ดูก่อนเมนูอย่างหมูเตี้ย
ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวให้พ่อไปจ่ายตลาดว่ามีอะไรเนาะ
อ๋อครับ
แล้วเราก็เอามาทำกับข้าวที่บ้านกันเย็นนี้
ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ครับ
โอเค
สวัสดีครับอุ้ย วันนี้รายการเชฟบอยกับปู่จ๋านหนานรัตน์ได้มาจ่ายกาดฝั่งเราในวันนี้อุ้ยขายอย่างครับอุ้ย
ขายผักกาด
ขายผักกาด
ละ
ผักละ
บัว
โอ้งามเนาะไม่เลี้ยงแหววันนี้ขาย จิ้นไก่เมีย
มีก็เจ้า
เอ้ยเอาแย่ได้กินนี่ฮะ
เอายำก็ได้เจ้า
วันนี้เอาอย่างกินนี่ฮะ
เอายำวะ
แก้วนี่เจ้า
มาตั้งเพศแล้วครับไม่เลี้ยงแหน่งน้อย
นิ่มฟักแก้วเจ้า
ฟักแก้วเนาะ
เจ้ามีใครมาใหม่สดๆกับรักใครมาตะกี้นี่เจ้า น้ำนี่ก็เก็บลูกในสวนมาเจ้าเก็บแต่หัวเจ้ามานี่เลยจ้ะเจ้า เอาทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลยค่ะบนโลกใบนี้ค่ะ
ทุกอย่างวันนึงตั้งนี้มีนอเฮ้ยไม่เลี้ย
เจ้า นอเจ้า
งพิน
เจ้า สอนจะแข่งที่ห้ามานี่
ก่อนนั่นนะฮั่นก็พอเมนูจะหู้จะเอามาอย่างมีนอนี่ เพิ่งใจนอนี่ดิอ่ะ โอ้ยพริกแดงสวนกันนี่นี่
นี่ได้สวน
<laughs> เอาเหมาะแต่เหมาะว่าเนี่ย เขาถ่ายอยู่
อันนี้ไม่แถวสตอมันเลย
อ๋อสตอ
แกะแล้ว
เอาที่ไหนมานี่นี่บ้านเรา
อันปลูกสวนบ้องไฟ นี่แต่นะบ้องไฟแต่นะ
อ๋อ ถุงตัวใดนะครับนี่
50 บาท
50 บาท
นี่แกะเหียที่มันได้แกะไม่ใส่นี่เอา
ครับ
มันลูกเคยเอา ขอบคุณค่ะ
เขาถ่ายอยู่เนอะเรื่องพินขายอย่างก็
ขายปลาเจ้า
ขายปลา
เจ้า
ขายอย่างไรครับนี่
ขายโลละ70 บาทเจ้า
โล 70เอาหนึ่งตัว
เอาหนึ่งตัว
ครับ
เอาหนึ่งตัว โอ้ย
ไปตักไปเลยกะ
ตักไปเลยไปตักไปเลยวะแล้วกันเนอะ มันตื่นเต้นอ่ะ
ขอบคุณครับ ไม่เรื่องพัชราวันนี้มีจิ้นนั่นกะ
มีกระจิ้นหมูน้อยเดียวเจ้าวันนี้ขายดีเจ้าเหลือน้อยเดียว
มีกระจิ้นหมู เนื้อแต่หมีเนาะ <laughs> วันนี้ขายดีแต่
เจ้า
มายามแรงเนาะ
เจ้า แกงลำบอน หน่อหอย
โอ้นี่ครับแบบบอล เขาถ่ายอยู่เนอะของเฮ้ยขายอะไรนะครับนี่ เอาซื้อสามเนี่ยเอา แกงก็ได้
ได้หมดอ่ะ
<laughs>
โอ้นานนั่นก็ไม่ได้
โอเทกอ่ะ แกงจูนนี่แฟงอ่ะแกงบอลนี่เนี่ย เลยบอลมาละอ่ะ ซอจีน บริษัทอยู่วะนะ บริษัท
มีบริษัทเอง
มีบริษัทอ๋อ นี่ร้อนเนาะไฟตรงเนาะนั่นอย่างว่า
ฮอทดอกลูกจิ้นนึ่งเจ้า
ฮอทดอกลูกจิ้นหนึ่ง
ไม่ละ5 บาททุกอย่างแซนด์วิชเจ้า
ไม่ละ5 บาท
อันหน้านี้อันละ10 บาท อันนี้15 บาทเจ้า เกี่ยว หอปิกบ้านป้อมแป้นะเจ้า
<laughs>
ขอบคุณเจ้า
อันนี้ไม่เลี้ยงใหญ่
เอาอย่างนี้เจ้า
ป้าน้องโอ้เหลือไหมอ่ะ
เจ้ามีมาอีกเจ้า
<laughs> เอาอย่างดีฮะ
เอาอย่างเจ้าเอาเลยเจ้า แค่หมูก็10 บาทปลาทู25 บาท
เอาน้ำพริกคานี่ถุงปะ
เจ้า10 บาทเจ้า
10 บาท
เจ้า
ครับผม
เจ้า คงอยู่
โอเคครับ
บาทเจ้า
ครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับผม โอ้ตะกี้ไปกาดอันบันไตมาบอนมาหลามบัดท่าเตือ อันนี้มากาดปันรวย นะครับอากาศปันรวยผังลาว ไม่เลี้ยง
ย
มีอย่างขายปลาเหลือหามานี่
ังพอเปลอะขี้เต๋อพอเอาเตอะ
โอ้เหมือนกันหมดเขาเฮ้ยกี้ก็มีพริกมีผักอย่างเงี้ยนี่ จีนมีกะ
มีกะในตู้เย็นมันจะเอาจีนอะไรอย่าง
อ๋อไหนจีนอย่างไร
เนาะตู้เย็นนะเปิดเอาเลย
อันนี้มีไก่มีหมูโอ้
สบายเลือกเอา
หลายอย่างหลายอันเฮ้ยนี่สามจานกะนี่มันสันคอ จีนไก่ หมูแพ็ค
เลือกเอาเลย
นี่อันนี้หมูนั่นนี่หมูนมสดนี่ ขาไก่ ขาไก่ขาตุ้ยขนาดนี้โอ้โห นี่โครงไก่ก็มีนี่อย่างนี้
เอาปีน่อง
อ๋อปีน่องโอ้โห
ปีน่องควาย
จิ้มน้ำพริกขากันเนาะ
โอ้เหมาะกับแล้วเพ่เพ่เพ่อัน
โอ้
ใบมะกรูดก็มี
เดี๋ยวมีเมนูละเฮ้ย หนึ่งปีน่องกับน้ำพริกขาดีกว่า
เอาเลย
เอาทั้งกินทั้งเฮ้ย
ตำส้มก็มีอาหารตำสั่งก็มีนะเลือกเอาตามสบายเลย
โอ้ส้มตำ
แมลงมาได้หมด
ส้มตำก็มีเว้ย
ส้มตำหมูยอส้มตำไข่เค็ม กับแคบหมูยังมีหมด หน่อส้มสั่งได้
บริษัทมันอยู่นี่เนาะ
บริษัทหน่อส้ม10 80
<laughs> กาดปันรวยมีสปะเอาเฮ้ย มีแหวทานมีน้ำอ้อย ไม่เกี้ย มีงุ่นเหรอ โอ้คลังครัวเรือนก็มี กระทะ กะปิห้าใจในครัวเรือน หอมเตียม หอมขาว สารพัดเหมือนกันเนอะสินค้ามาหลากหลาย มีพริกแห้ง จูรส โอ้เกือบครบหมดเลยเนี่ยครับมากาดปันรวยให้ครบหมดอ่ะนี่
300 บาทเมื่อกี้ได้อะไรบ้างพ่อ
300 บาท โอ้ อันนี้ได้ บอนมาหลาม
บอลนะครับ
อันนี้ก็เป็นป๋า
ปลานิลนะครับทุกคน
นิล อันนี้สตอ
ต่อ
กันน้ำพริกข่าได้มาก่อนจีนนี่
ที่ขาด้วย
อันนี้ก็ได้ปีน่องเอง
โอ
300 หม้ดลึ่ง
300หมดตูดนะครับ
300หมดลึ่ง
เมื่อกี้มีลูกชิ้นฮอทดอกด้วยไม่ใช่ครับ
โอ้หมดตันจอดรถรอนเอาไปแล้ว
เด็กๆจัดการเรียบร้อยครับวันนี้เมนูอะไรดีครับพ่อ
<laughs> เขาจะนึ่งปีน่องกับน้ำพริกข่าดีกว่า
โอ
เนาะ
้
เอาบอลไว้วันนี้ก่อน
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราไปจัดการ
ครับ
ทำนึ่งปีน่องกันเลยนะครับ
นึ่งปีน่องกับน้ำพริกข่าดีกว่า
ไปครับ โอเคครับ
นึ่ง ปีน่องแต่ก่อนจะนึ่งเขาต้มให้กำก่อน ให้มันเข้าพริกเข้าเกลือกำก่อน นี่นะครับ ต้มไปสักปึ๊ดก่อน <laughs> วันนี้อันมาบุกห้องครัวปู่จ๋านดีกว่า มันค่ำละไปตรงบัดตันละ วันนี้เขาจะมาเยะ น้ำพริกข่านะครับน้ำพริกข่าเลยจะกลับมันปีน่องนึ่งที่เกลือหอมนั่นแหละเนาะ แล้วก็มีข่า น้ำพริกข่าต้องมีข่า
นี้เพิ่ม
พริ
พริกคั่วนะครับพริกคั่วป่น
กเข้าไป พริกคั่วขาดข่าไปได้ ถ้าได้ข่าแก่สะเมาะนี่ มันข่าไปอ่อนไปหน่อย
สูตรน้ำพริกข่าของปู่จ๋านไม่เหมือนกับที่อื่นครับเดี๋ยวต้องลองมาชมกันครับว่าเป็นหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ
น้ำพริกข่า เดี๋ยวมัน ช่วงที่รอ จิ้นนึ่งจิ้นต้มไปเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ครับทำน้ำพริกข่าแต่กี้ยังบ่เสร็จเรียบร้อยเตื้อ สูตรของนั้นละนี่
ต้องทำไงฮะ
ต้อง มาคั่วทำกำก่อนเนาะ
ก็คือคั่ว
ต้อง
เพิ่ม
มาคั่วเพิ่ม ใส่น้ำมันก่อน
คือปกติก็สามารถกินอย่างนี้ได้นะแต่สูตรของปู่จ๋านจะต้องเอามาคั่วเพิ่ม
มาคั่วมันแห้งเห็นน้อยน้ำมันห่อนเอานี่ลงได้
นี่อยู่ กระเทียมนะครับ
เทียมลง
บางสูตรเขาก็ไม่ใส่น้ำมันเนาะ
มันใส่
คือก็คั่วจนแห้งไปเลยนะครับ
คั่วจนแห้งไปเลย
แต่สูตรนี้จะใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันน้อยหนึ่ง
นิดหน่อยนะครับ
เริ่มเหลืองแล้วใบบักคูดลง นะครับ
ให้มันใบมะกรูดให้มันหอมหน่อยใช่ไหมครับ
มันหอมมัน
โอ้ตอนนี้ได้กลิ่นหอมแล้วครับท่านผู้ชม
มันแห้งมัน
ใบมะกรูดส่งกลิ่นแล้วครับตอนนี้
แล้วก็พริกเข้าลงทำกำ
พริกเขาใส่
ครับ
ทีนี้ก็ผัดไปเรื่อยๆ
คั่วจนแห้มหมดอ่ะ พอหม้อแห้งละ บางคนจะเอาแห้มเหลือนี่ก็ได้จะเอาไอ้ แห้งกว่านี้แห้มก็ได้ แต่นี่น่าจะพอละ ครับ
ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ประมาณนี้ครับ
โอเค
ต่อไปเราจะเอาจิ้นที่ต้มไว้ตะกี้เอามานึ่งต่อนะครับ
นี่ก็ตั้ง ซึ้งนึ่งปกติ
ซึ่งหนึ่งปกติ
โอ้ครับนี่ครับท่านผู้ชมนี่เรานึ่งนานไหมครับหลังจากนี้
หลังจากนี้ประมาณ25-30 นาทีกึ่งชั่วโมง ครับ
ก็ไม่นานนะครับ
มานาน
อ๋อนี่มันก็จะเปื่อยเอง
ครับ รอสักครู่
ครับรอครับโอ้นี่ครับ ประมาณ30 นาทีนะครับทุกคน
30 นาทีผ่านไปครับนี่ครับปีน่องนึ่ง กับน้ำพริกข่า นี่ครับว้าวตอนนี้สุกแล้วครับเปื่อยแล้วฮะ
โอ้
ดูเอ็นมันปุละ นี่ ครับ นี่ปีน่องครับ
จิ้มน้ำพริกข่านี่โอ้โห
ครับ
แซ่บๆนะครับ ดูครับท่านผู้ชมครับ กำลังเปื่อยกำลังดีเลยนะครับ
ได้ตีพอดีนี่
ไม่เปื่อยเกินไปครับ ไม่เหนียวเกินไปนะพ่อเนาะ
ครับ พอดีเลย
กับข้าวอุ่นนะ
ข้าวอุ่นๆนะพี่ข่าหอมๆ
น้ำพริกข่าเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ท่านผู้ชมดูครับ
เรียบร้อยแล้ว
นี่
ตอนนี้ ปีน้องนึ่ง น้ำพริกข่าเรียบร้อยแล้วครับมาเอามาจิ้มด้วยกันเชิญครับ
มาครับ
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับปีน้องนึ่งครับ วันนี้วันศีลมาได้เนอะ มาได้กินนั่นน้ำเพชรวันนี้นะ ขอเอาเหมาะๆครับมา น้ำพริกข่าวันนี้เข้าท่า หอมข่าหอมใบมะกรูด เข้าพริกเข้าเกลือดีครับ วันนี้ข้าวแลงสุดยอดครับวันนี้ครับเชิญครับ
ไปครับกินด้วยกันครับ นี่
นี่เอ็นน่องนี่ปีน่องนี่ ตีเคี้ยวบอลลอนนี่บอกหมอเนาะ เอาตีใหญ่ๆกันมั้ง
จุดที่อร่อยสุดก็คือเป็นพวกเอ็นนะพ่อนะ
ครับเอ็นปุ๊นี่นะ สุดยอด
ฝากอะไรถึง FC หน่อยครับพ่อ
ขอขอบคุณครับเชฟสีที่ ออกเมนูขึ้นมาเดี๋ยวนี้พอดีจับใส่ปีน่องพอดี นะครับ เพราะนั้นก็ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ เชฟบอยครับกินข้าวแลงกับปู่จ๋านหนานรัตน์ วันนี้ปีน่อง แล้วก็โอกาสต่อไปก็จะมีเมนูเหมาะๆมาเพิ่มเติมเลยๆนะครับ
ครับก็ฝาก
ช่วยติดตามด้วยครับ
FC นะครับทุกคนนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์ให้กับเชฟบอยกับปู่จ๋านหนานรัตน์ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ